สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากแบบฝึกหัดที่แล้วนะคะ เรามาอยู่กันในแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจในหน้า 57 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.6 เล่ม 2 แบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจนี้จะอยู่ในเรื่องของความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม ซึ่งแบบฝึกหัดทั้ง 4 ข้อนี้จะทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ให้เราหาความยาวรอบรูปโดยโจทย์กำหนดความยาวของด้านแต่ละด้านมาให้ บางทีเขาไม่ได้ให้มาทุกด้านนะคะ แต่จะให้มาในเชิงสัญลักษณ์ เรามาดูพร้อมกันทีละด้านเนาะ จากด้านนี้ มี 1 ขีดเท่ากับด้านนี้ ด้านตรงนี้แล้วก็ด้านตรงนี้นะคะ ใช้สัญลักษณ์ 1 ขีดเหมือนกันเนาะ แบบนี้เนาะ เราก็จะได้ว่าด้านนี้ก็จะยาว 2.8 2.8 และ 2.8 ต่อมาเราจะไปดูสัญลักษณ์ 2 ขีดนะคะ ก็ได้แก่ด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 ด้านเนาะ ซึ่งยาวด้านละ 1 เซนติเมตร นะคะ และสุดท้ายสัญลักษณ์ 3 ขีดด้านนี้ 2 เซน ทำให้ได้ว่าด้านนี้ก็ 2 เซนเหมือนกันเนาะตอนนี้เราได้ความยาวของด้านทุกด้านแล้ว วิธีการหาความยาวรอบรูปคือนำความยาวของแต่ละด้านมารวมหรือบวกกันนั่นเองมา เรามาดูวิธีแรกกันก่อนนะคะ ก็วิธีแรกไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะ เราก็นำ 2.8 บวก 2.8 คุณครูจะเริ่มจากด้านนี้นะคะ แล้วก็ไล่ไปแบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ เวลาทุกคนบวกทุกคนไล่ไปทีละด้านนะคะ จะได้ไม่หลงลืมด้านไหนไปเนาะ ต่อมาก็บวก 1 บวก 2 บวก 1 บวก 2.8 บวก 2.8 บวก 1 บวก 2 และบวก 1 ได้คำตอบเท่ากับ 19.2 เซนติเมตร อันนี้วิธีที่1ค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราก็บวกกันไปเลยเนาะ แต่ถ้าลองดูวิธีที่2นะคะ จากตรงนี้ที่ทำให้ทุกคนเห็นสีชัดๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องบวกเนาะ ทุกคนก็ นำ 2.8 คูณกับจำนวนด้านที่ยาว 2.8 เนาะ คือ 4 ด้าน แล้วค่อยนำไปบวกกับ 1 คูณกับจำนวนด้านที่ยาว 1 จากตรงนี้จะเห็นเป็นสีฟ้าๆเนาะ คือมีทั้งหมด 4 ด้านก็ 1 คูณ 4 แล้วก็ไปบวกกับ 2 เซนติเมตร 2 ด้าน นะคะ แบบนี้ก็จะได้เท่ากับวงเล็บแรกนะคะ 2.8 คูณ 4 เท่ากับ 11.2 บวกกับ1คูณ4วงเล็บที่2นี้นะคะ ได้เท่ากับ 4 และบวกกับวงเล็บที่3คือ2คูณ2ได้ 4 นะคะ ก็บวกกันเลยค่ะ 11.2 บวก4บวก4ได้คำตอบเท่ากับ 19.2 เซนติเมตร ก็เสร็จแล้วนะคะ และแต่คนถนัดเนาะว่าจะวิธีนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ก็บวกกันให้หมดทุกด้านเลย วิธีนี้ถ้าใครขี้เกียจบวกเราก็มาคูณด้านที่มันมีความยาวเท่ากัน เราก็คูณก่อนแล้วค่อยนำมารวมกันทีหลังแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะ ก็หาความยาวรอบรูปเหมือนเดิม จะพบว่าโจทย์ให้ด้านมาเพียง1ด้านคือ 5 เมตร แต่จากสัญลักษณ์แบบนี้ ที่หมายความว่าด้านทุกด้านจะต้องยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็ดูเพียงว่ารูปหลายเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยมก็มาช่วยกันนับเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ข้อนี้เป็นรูปแปดเหลี่ยม แสดงว่ามี 8 ด้านใช่ไหมคะ เราก็นำ 8 คูณกับความยาว 1 ด้านคือ 5 เมตร ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 40 เมตร แค่นี้เลยค่ะ ข้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาข้อ 2 ใหญ่เขาให้เราตอบคำถามโดยที่ข้อ 1 บอกว่า ถ้ารูปนี้มีความยาวรอบรูป 20 เซนติเมตร โจทย์ถามหาว่าส่วนของเส้นตรง MA ซึ่งส่วนของเส้นตรง MA คือเส้นนี้ยาวเท่าใด เพราะฉะนั้นจากโจทย์เขาบอกว่าความยาวรอบรูป 20 เซนติเมตร ทีนี้เรามาดูความยาวที่โจทย์เขาให้มานะคะ คือ 2.4 3.6 5.7 และก็ 2 นะคะ เราต้องการทราบเพียงด้านนี้ด้านเดียว เราก็นำความยาวรอบรูปที่โจทย์เขาให้มาเนี่ยลบกับความยาวด้านที่โจทย์เขากำหนดมาให้นั่นเอง ก็จะได้ความยาวของด้านที่เหลือคือด้าน MA เนาะ วิธีการเราก็นำ 20 ลบกับด้านที่โจทย์กำหนดมาก็คือ 2.4 บวก 3.6 บวก 5.7 แล้วก็บวก 2 เซนติเมตร ในวงเล็บเราก็บวกกันนะคะ ได้เท่ากับ 13.7 ก็นำ 20 ลบ 13.7 ได้ 6.3 เซนติเมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อที่ 2 บอกว่าถ้ารูปนี้มีความยาวรอบรูป 37 เมตร แต่ละด้านยาวเท่าใด แต่ละด้านอีกแล้ว แสดงว่าโจทย์ถามหาเพียง 1 ด้านนะคะ อันดับแรกโจทย์บอกว่า ความยาว รอบรูป 37 เมตร และขั้นตอนต่อมาเราก็ต้องมาหาว่ารูปหลายเหลี่ยมเนี้ยคือรูปกี่เหลี่ยมมาช่วยกันนับกันนะคะทุกคน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็นรูป10เหลี่ยม ดังนั้นวิธีการหาความยาวเพียง1ด้านนะคะ แล้วเขาเป็นรูป10เหลี่ยมด้านเท่าเนาะ คือด้านทุกด้านยาวเท่ากันจากสัญลักษณ์ที่โจทย์ให้มาแบบนี้นะคะ ความยาวรอบรูปคือ 37 หารด้วยจำนวนด้านเป็นรูป10เหลี่ยมแสดงว่ามี10ด้าน ก็หารจำนวนด้านคือ 10 ได้คำตอบเท่ากับ 3.7 ดังนั้นแต่ละด้านยาว 3.7 เมตร ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจทั้ง 4 ข้อนี้ หากใครสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้เช่นเคยนะคะ แล้วฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ